สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยให้ฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Good Boy เด็กดีซะที่ไหน เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิท3คน ที่ต้องการทำตัวให้เป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนๆ เพื่อแสดงถึงความเจ๋งและเท่ พวกเขาทั้ง3ได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้จูบแรกทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นทำตัวไม่ถูก เพราะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงทำการศึกษาและหาข้อมูลวิธีการจูบแบบขั้นเทพ โดยการใช้โดรน บินไปแอบส่องสาวแซบข้างบ้าน เป็นที่มาของเหตุการณ์สุดวุ่นวายที่จะทำให้คุณฮาจนท้องแข็ง เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องที่แม็กแม็กได้เป็นเด็กป .6 อายุ 12 ปี ที่กำลังจะโตเป็นหนุ่ม เขากำลังฟินกับการเลือกแต่งตัวละครในเกม เขาทำการ up size หน้าอกของตัวละครให้บิ๊กบึ้มอึมตามใจที่เขาต้องการ แม็กกลัวพ่อของเขาเข้ามาเห็น ตอนที่เขากำลังฟิน จึงรีบเอาสายไฟไปรัดไว้ที่กลอนประตู เพื่อที่พ่อเข้ามา เขาจะได้รู้ตัวก่อน และก็ตามที่คิดไว้เป๊ะ พ่อของเขาก็เปิดประตูเข้ามาในห้อง แม็กสะดุ้งเฮือก จึงรีบปิดโน้ตบุ๊กลงทันที พ่อบอกกับแม็กว่าเขาจะไม่อยู่บ้านอีก2 วันจะกลับ และยังกำชับกับเขาอีก ว่าห้ามใช้โดรนของพ่อเด็ดขาด ทันใดนั้นเอง พ่อดันหันไปเห็นสายไฟที่แม็กผูกติดไว้กับประตู เขาเลยรู้ทันทีว่าลูกชายเขาทำแบบนี้ทำไม พ่อคิดว่าแม็กตอนนี้กำลังแอบสไลด์หนอนอยู่เป็นแน่ทำให้แม็กนั้นอายมาก พ่อบอกกับเขาว่าไม่ต้องอายหรอก ให้คิดว่าเหมือนตอนนี้ลูกได้ของเล่นใหม่ ซึ่งเป็นของเล่นที่เจ๋งที่สุด และต่อไปเขาจะได้เล่นกับมันจนมือหงิกแน่ๆ หลังจากนั้นแม็กก็ออกมาปั่นจักรยานกับเพื่อนของเขา โดยแก๊งของพวกเขามีชื่อว่าเด็กดีที่ไหน ในแก๊งมีสมาชิกทั้งหมด3คน คนแรกคือแม็ก ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้ ตอนนี้เขาอยากมีแฟน อยากทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ คนที่2คือทอ เขามีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง เป็นเด็กที่อยากดูเก๋า ดูเจ๋ง อยากได้การยอมรับจากเพื่อนๆ และคนสุดท้ายก็คือลูคัส เขาเป็นเด็กดีของพ่อแม่ จิตใจดีงาม โกหกใครไม่เป็น และรักเพื่อนมากๆ แก๊งนี้ใหญ่มากๆครับ มี3คนเลยทีเดียว พวกเขาทั้งหมดอยู่เกรด 6 ถ้าเทียบกับบ้านเราแล้ว ก็คือป .6 นั่นเอง ในขณะที่พวกเขากำลังไปบ้านทอ ระหว่างทางเขาก็แวะจอดดู คู่หนุ่มสาวข้างบ้านกำลังจูบกัน ซึ่งก็แน่นอนครับ ว่าพวกเขาทั้ง3มีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก ตัดภาพไปที่บ้านของทอ พวกเขากำลังนั่งเล่นเกมการ์ดกันอยู่ ซึ่งลูคัสมีการ์ด rare item อยู่ใบหนึ่ง ลูคัสบอกกับทุกคนว่าการ์ดใบนี้มีมูลค่าสูงถึง600เหรียญ ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเงินบาทของบ้านเราแล้ว ก็ตกราวๆเกือบ 20,000 บาทกันเลยทีเดียว แม็กชวนทุกคนว่าพรุ่งนี้แก๊งเราจะไปเล่นกันที่ลานสเก็ต เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คนโตแล้วทำกัน ซึ่งตามจริงแล้วแม็กชวนไปเล่นที่ลานสเก็ตก็เพราะว่าเขาอยากเจอบิสลี่ ซึ่งเด็กสาวคนนี้คือคนที่แม็กแอบปิ๊งอยู่ที่โรงเรียนนั่นเอง หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลานสเก็ต เทเลอร์เพื่อนสนิทของบิสลี่ก็ได้เรียกพระเอกไปคุยเรื่องสร้อยคอที่พระเอกทำให้บิสลี่ในวิชาศิลปะ หลังจากนั้นแก๊งของอาติคัสก็มาหา ซึ่งอาติคัสเป็นหัวหน้าแก๊งสกูตเตอร์สุดกาว ซึ่งพวกเขาชอบใส่แว่นดำและแต่งกายแบบ cool ๆเขาชวนแม็กและทอให้ไปดูของดี ซึ่งแก๊งสกูตเตอร์เอ่ยปากชวนแบบนี้ แก๊งเด็กดีที่ไหนจะปฏิเสธได้อย่างไร ส่วนทางลูคัสนั้น แม่ดันโทรมาตาม ให้เขารีบกลับไปกินข้าวที่บ้าน เขาจึงรีบกลับไปทันที ตัดภาพไปที่ป่า พอถึงป่ากันแล้วอติคัสจึงหยิบขวดเบียร์ขึ้นมา เขาบอกกับทุกคนว่าต้องดวดเบียร์คนละหนึ่งจิบ ซึ่งคนที่ชื่อซอเลนเคยทำสถิติไว้ ซอเลนคือเด็กที่ดังและฮอตที่สุดในโรงเรียน เขาเคยทำไว้ที่ 3 จิบ ทุกๆคนก็ค่อยๆทยอยดวดเบียร์กันคนละจิบ จนมาถึงทอเป็นคนสุดท้าย ตอนที่เขากำลังยกขวดเบียร์ขึ้นมาจะจิบ ทอตัดสินใจที่จะไม่ดื่ม โดยอ้างว่าศุกร์นี้เขาจะไปออดิชั่น และมีการตรวจแอลกอฮอล์ด้วย แต่ก็ไม่มีใครเชื่อที่เขาพูด แก๊งสกูตเตอร์สุดกาว จึงล้อทอว่า ไอ้ขวดนม แกช่วยร้องเพลงปอดแหกทั้งอำเภอให้ฟังหน่อย และทุกคนก็ลุมล้อเขาซ้ำๆว่า ไอ้ขวดนม ไอ้ขวดนม ไอ้ขวดนมทำให้ทออายมาก และเขาตัดสินใจที่จะไม่จิบเบียร์โยนขวดทิ้งลงพื้นและเดินจากไป ตัดภาพไปที่บ้านของลูคัส ซึ่งครอบครัวเขากำลังกินข้าวกัน และคุยกันอย่างสนุกสนาน อยู่ๆพ่อกับแม่ของลูคัสบอกว่าเขาทั้งคู่กำลังจะหย่ากันทำให้ลูคัสเงียบกริบจ๋อยไปเลย แต่พ่อและแม่ของลูคัสก็สัญญาว่าทุกอย่างมันยังคงเหมือนเดิม หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนในคาบวิชาขับร้อง ทุกคนกำลังร้องเพลงกันอยู่ ซึ่งทอเป็นนักร้องนำของวง เขาร้องได้ดีมากๆ เพราะนี่คือสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุด ในขณะเดียวกัน ที่ทุกๆคนกำลังร้องเพลงอยู่นั้น ลูคัสร้องเพลงไปก็น้ำตาไหลไปด้วย พอเพลงจบ แม็กก็ถามกับลูคัสว่าเป็นอะไร ลูคัสไม่กล้าบอกเพื่อนว่าพ่อกับแม่ของเขากำลังจะหย่ากัน เลยตอบกลับไปว่า เพลงนี้มันโคตรบาดใจเลยว่ะ พอร้องเสร็จ ทอกำลังลงสมัครชื่อออดิชั่นร้องละครเพลง ทำตามความฝันที่เขาชอบ แต่อติคัสกับซอเลนเดินมาเจอพอดี อติคัสจึงดูถูกว่าการร้องเพลงเป็นของพวกเพ้อฝัน ซึ่งทออายมากจึงอ้างว่ามีคนแกล้งเขียนชื่อเขาลงไปที่กระดาษ และเขาก็กำลังจะลบชื่อออกอยู่พอดี ในใจลึกๆแล้ว เขารู้สึกเศร้า ที่ขีดค่าลบชื่อตัวเองออก แต่เพราะกลัวที่ว่าจะโดนเพื่อนๆในโรงเรียนล้อมากกว่า เขาจึงต้องตัดสินใจทำแบบนี้ ภาพก็ตัดมาที่โรงอาหาร ในขณะพวกเขากำลังจะกินมื้อเที่ยงกัน แม็กเห็นทอเจาะหู เขาบอกกับทอว่า นายใส่และคิ้วจังวะ ทอบอกกับแม็กว่าเขาไม่ได้มาสายคิ้วแต่เขาสายแซบและหน้าหม่ำชีวิตเขาต้องการอยู่แค่สองอย่างนี่แหละ แม็กถึงกับงงตึ๊บไปเลยทีเดียว จู่ๆซอเลนก็เรียกแม็กไปหาที่โต๊ะซอเลนบอกกับเขา ว่าได้ข่าวมาว่าแม็กดวดเบียร์เก่งซอเลนจึงชวนเขาไปที่งานปาร์ตี้ที่บ้านซึ่งปาร์ตี้ที่ซอเลนชวนนั้นเป็นปาร์ตี้จูบดูดดื่มสำหรับคนใจถึงเท่านั้น แต่แม็กอยากให้ลูคัสกับทอไปด้วยแต่พอทุกคนหันไปมองลูคัสกับทอพวกเขาก็กำลังเต้นท่าเอ๋อเอ๋อเกาๆกันอยู่เลยทำให้ซอเลนไม่อยากจะชวนไปงานของเขาด้วยแต่แม็กบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักเฮไหนเฮนั่นแก๊งเด็กดีที่ไหนของเขาไม่ทิ้งกันอยู่แล้วซอเลนจึงยอมตกลงให้พวกเขาทั้งหมดไปงานปาร์ตี้จูบในครั้งนี้ตัดภาพไปที่บ้านของทอ เนื่องจากไม่มีใครเคยจูบสาวมาก่อนเขาจึงเปิดคอมค้นหาวิธีต่างๆใน Google และทอบอกกับทุกคนว่าเขานึกออกแล้วและเขาก็พิมพ์ PORN ลงไปซึ่งมันเป็นเว็บโป๊มีคำเตือนว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นลูคัสเลยบอกกับทุกคนว่าพวกเรายังไม่ถึง 18 ปีเลยในสมุดพกก็บอกเอาไว้แม็กก็ไม่รอช้าเลยรีบกดคลิกเข้าไปดูทันทีและทุกคนก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวที่เห็นภาพที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาเห็นพวกผู้ใหญ่จุกกระดุยกันทอเลยบอกว่าบ้านของเขามีหุ่นตุ๊กตายาง CPR ซึ่งเป็นของพ่อของเขาแหมมันเป็นหุ่น CPR ที่บึ้มทุกจุดกันเลยทีเดียวแม็กจึงขอเริ่มประเดิมลองทดสอบจูบกับหุ่นตุ๊กตายางตัวนี้ก่อน แต่ตอนที่เขากำลังจูบอยู่นั้นแม็กตกใจมาก ที่มันมีขนติดอยู่ที่ปากตุ๊กตายาง แม็กบอกกับทุกคนว่าจูบกับหุ่นมันจะไม่ได้เรื่องอะไร ให้ไปดูสาวข้างบ้านเขาดีกว่าเพราะว่าเธอมีผู้ชายมาหาตลอด พอมาถึงแล้วพวกเขาก็คิดไม่ออกว่าจะแอบดูเพื่อนบ้านสาวแซบยังไงดีเพื่อนบ้านสาวแซบคนนี้เธอชื่อว่าฮันนา และเพื่อนของเธออีกคนเธอชื่อว่าลิลลี่แก๊งเด็กดีที่ไหนเลยคิดหาวิธีที่จะเรียนรู้วิธีการจูบของเพื่อนบ้านสาวแซบ แม็กจึงตัดสินใจที่จะใช้โดรนสุดล้ำของพ่อเพื่อจะมาใช้กับภารกิจส่องสาวในครั้งนี้ซึ่งตอนแรกเขาก็ลังเลเพราะกลัวว่าพ่อจะว่าเอา ลูคัสย้ำบอกอีกว่าเขาจะโดนพ่อด่าแถมเขาจะหมดความเชื่อใจถ้าพ่อจับได้ แต่ทอก็เสี้ยมต่ออีกบอกว่านายคงไม่อยากให้คนอื่นรู้หรอกว่าจูบสาวไม่เป็น สุดท้ายแม็กก็เลยตัดสินใจใช้โดรนของพ่อบินเข้าไปสำรวจเพื่อนบ้านสาวแซบซึ่งสุดท้ายก็โดนจับได้ เพราะพวกเขาแย่งกันบังคับโดรนจนทำให้โดรนตกลงไปในบ้านของสาวแซบพวกเธอรู้ว่ากำลังมีคนแอบส่องเธออยู่จึงเก็บโดรนเข้าบ้านไปทันที ลูคัสบอกทุกคนไม่ต้องโวยวาย ที่เราต้องทำคือยอมรับและก็พูดความจริงและพระเจ้าจะเข้าข้างพวกเราหลังจากนั้นแก๊งเด็กดีที่ไหนก็เดินเข้ามากดกริ่งที่บ้านของสาวแซบแม็กบอกกับฮันนาว่าเขาทำโดรนตกมาที่บ้านของเธอและเขาก็จะมาขอมันคืนฮันนาและลิลลี่รู้อยู่แล้วว่าแม็กและเพื่อนๆของเขาเอาโดรนขึ้นบินเพื่อมาแอบส่องดูพวกเธอ พวกเธอจึงไม่ยอมคืนโดรนให้ลูคัสจึงรีบบอกกับลิลลี่ว่าพวกเขาแค่อยากเรียนรู้วิธีการจูบสาวแค่นั้นแต่พวกสาวแซบก็ไม่ยอมคืนโดรนให้อยู่ดีเพราะเธอโกรธที่แก๊งเด็กดีที่ไหนไม่ให้เกียรติผู้หญิงใช้โดรนบินมาส่องถ้ำมองเธอแบบนี้พวกเธอจึงไล่พวกเขากลับบ้านไปสุดท้ายทั้งหมดก็ออกมาโดยที่ยังไม่ได้โดรนคืนแต่อย่างใดแต่ทอแอบหยิบกระเป๋าของฮันนามาด้วยซึ่งในนั้นมีใบขับขี่มือถือและที่สำคัญคือมีอยู่ในกระเป๋าซึ่งฮันนาจึงโทรมาบอกว่าให้เอากระเป๋าเธอคืนมาแม็กจึงตอบกลับไปว่างั้นพรุ่งนี้นัดเจอกันเพื่อแลกโดรนกับกระเป๋าของฮันนาที่สนามเด็กเล่นในสวนสาธารณะตอนเวลา 7:40 ก่อนที่พวกเขาจะเข้าเรียนภาพตัดไปที่สนามเด็กเล่นต่างคนต่างก็ไม่ไว้ใจไม่ยอมคืนของให้จนสุดท้ายแม็กคิดวิธีออกใช้มือถือของเขาควบคุมโดรนที่อยู่ในมือของฮันนาเขาบังคับมันให้ลอยบินขึ้นไปบนฟ้าเพื่อหวังที่จะวิ่งหนีพวกเธอให้สำเร็จแต่สุดท้ายโดรนก็บินไปชนกับรถโรงเรียนที่วิ่งผ่านมาพอดีจนทำให้โดรนของพ่อพังยับเยินงานเข้าแล้วทีนี้ฮันนากับลิลลี่ก็ตัดสินใจมาดักแก๊งเด็กดีที่ไหนที่หน้าโรงเรียนของพวกเขา ด้วยความกลัวลูคัสจึงตะโกนขอความช่วยเหลือกับสภานักเรียนสุดเนิร์ดหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็มาคุยกันที่ห้องน้ำ แม็กบอกกับทุกคนว่าพ่อของเขาจะกลับมาตอน 5 โมงเย็นถ้าเขาหาโดรนลำใหม่ไปวางไว้ที่เดิมไม่ทันพ่อเขาต้องอาละวาดชีวิตของพวกเราต้องจบแน่ๆแต่จริงๆแล้วเขากลัวว่าจะอดไปปาร์ตี้จูบของซอเลนและอดจูบบิสซี่แม็กจึงบอกกับลูคัสและทอว่าวันนี้เราต้องโดดเรียนเพื่อหาวิธีหาเงินไปซื้อโดรนแล้วล่ะแต่พวกเขาไม่มีเงินมากพอแม็กเลยบอกกับลูคัสขอร้องให้เขาช่วยขายการ์ดไปแต่ลูคัสไม่ยอมเพราะนั่นเป็น rare item ที่เขารักมากแต่สุดท้ายลูคัสก็จำใจเพราะความที่เขารักเพื่อนมากจึงประกาศขายการ์ดที่มีราคา600เหรียญเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อโดรนแต่ร้านขายโดรนในเมืองนี้ก็มีอยู่ที่เดียวซะด้วยพวกเขาทั้งหมดเลยตัดสินใจจะโดดเรียนแล้ววิ่งออกมาทันทีหลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งออกจากโรงเรียนได้สำเร็จแล้วเข้าไปที่ป่าเพื่อจะเอายาไปทิ้งตอนแรกแม็กจะโยนทิ้งลงลำธารแต่ลูคัสดันกลัวน้ำจะปนเปื้อนจนปลาตายและทอจึงเสนอบอกให้ทิ้งในป่าลูคัสก็บอกอีกว่านี่มัน ถ้าเกิดสุนัขจิ้งจอกกินเข้าไปแล้วไปมีอะไรกับกระรอกล่ะแหมจินตนาการแต่ละคนสุดท้ายพวกเขาตัดสินใจที่จะเอาไปทิ้งที่สถานีดับเพลิงที่อยู่ระหว่างทางระหว่างไปซื้อโดรนหลังจากเคลียร์กันเสร็จก็มีคนทักสนใจการ์ดของลูคัสขึ้นมาพอดี พวกเขาทั้งหมดก็เลยไปที่บ้านของทอเพื่อไปเตรียมขายการ์ดใบนั้นแต่พวกเขาก็กลัวโดนคน เลยป้องกันตัวด้วยการเอาของ ของผู้ใหญ่มาป้องกันตัว และพวกเขาก็เอาตุ๊กตายางมาแต่งเป็นแม่ และจับนั่งที่โต๊ะกินข้าว จนสุดท้ายลูกค้าสุดเนิร์ดก็มาถึง พอจะตกลงซื้อขายกัน ลูคัสก็เกิดความลังเล และเขากลับไม่ยอมขาย ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังทะเลาะกันอยู่นั้น ลูกค้าสุดเนิร์ดเดินไปที่หลังบ้าน เขาดันไปจับไหล่ตุ๊กตายางเข้า เพื่อหวังจะขอกินน้ำทำให้ตุ๊กตายางสาวหุ่นบึ้มร่วงลงที่พื้น แต่ผิดคาดลูกค้าสุดเนิร์ดคนนี้กลับถูกใจ ตุ๊กตายางสาวหุ่นบึ้ม เขาไม่เอาการ์ดของลูคัสแล้ว แต่กลับขอซื้อตุ๊กตายาง CPR สาวสวยตัวนี้แทน หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ปั่นจักรยานไปที่ห้าง ตอนนี้แก๊งเด็กดีที่ไหน ดีใจมากที่หาเงินไปซื้อโดรนได้สำเร็จ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งบีบแตรแล้วจอดเทียบข้างพวกเขา เพื่อนบ้านสาวแซบของแม็กนั่นเอง พวกเธอมาตามทวงยาของพวกเธอคืน พวกเขาก็รีบปั่นจักรยานหนี ตอนแรกเหมือนจะรอด แต่อยู่ดีๆลิลลี่ตัดสินใจลงจากรถ แล้ววิ่งตามพวกเขา เธอวิ่งตามแบบไม่ลดละ ในขณะที่พวกเขากำลังตั้งหน้าตั้งตาปั่นจักรยานหนีลิลลี่อยู่ ลูคัสมัวแต่มองไปที่เธอจนไม่ได้ดูทาง เขาดันขี่จักรยานไปชนม้านั่งข้างทาง จนตัวของเขากระเด็นไปชนรถส่งจดหมายอย่างจัง ทำให้ลูคัสไหล่หลุด แม็กกับทอจึงช่วยกันหาวิธีสารพัด และต่อมาแม็กก็ให้ลูคัสกระแทกกับถังขยะ แต่ดันเอาแขนกระแทกผิดฝั่งซะอีก จนสุดท้ายใช้วิธีการเอาบิดแขนกลับไปที่เดิม และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จ แม็กบอกกับลูคัสว่า เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น หลังจากนั้น พวกเขาก็ไปร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อยาแก้ปวดให้กับลูคัส ซึ่งระหว่างทางที่แม็กกับลูคัสซื้อยาแก้ปวดอยู่ ตำรวจก็เข้ามาพอดี ด้วยความกลัวว่าพวกเขาจะถูกตำรวจจับได้เรื่อง ที่เขาแอบขโมยมา ลูคัสกับแม็กจึงแกล้งคุยกันเรื่องการเมือง แต่พอตำรวจเดินเข้ามาใกล้ ลูคัสตกใจกลัว จึงรีบบอกตำรวจไปว่าผมโดดเรียนมาครับ แต่ตำรวจก็ไม่เอาเรื่อง เพราะเห็นว่าลูคัสเป็นเด็กดี จู่ๆทอก็เดินออกมาด้วยท่าทางแปลกๆ ตำรวจจึงถามกับเขาว่าในกางเกงนั้นมีอะไร ทอเลยตอบกลับไปว่าดุ้นของผมเองครับ แหม ใหญ่จริงๆเลยเชียว ตำรวจเลยให้เขาหยิบของในกางเกงออกมา ทอจึงยอมหยิบขวดเบียร์ออกมา และพูดบอกกับตำรวจไปอีกว่า ดุ้นของผมก็ใหญ่เท่าขวดนี้แหละ ซึ่งตำรวจก็ยังใจดีไม่เอาเรื่อง และให้ทอเอาไปเก็บไว้ตามที่เดิม เรื่องยังไม่จบแค่นั้น อยู่ดีๆลูคัสบอกกับตำรวจว่าเขามี เขายื่นให้กับตำรวจและเขายังบอกตำรวจอีกว่าถ้าไม่จับผมผมจะร้องเรียนซึ่งตอนนี้ตำรวจชักรำคาญและจึงยึดยาขวดนั้นไว้และไล่แก๊งเด็กดีที่ไหนให้รีบออกไปจากร้านสะดวกซื้อนี้ซะหลังจากที่ออกมาจากร้านนี้แล้วพวกเขาทั้งหมดเดินกันมาเรื่อยๆจนพวกเขามองเห็นห้างที่พวกเขากำลังจะไปซื้อโดรนแล้วแต่ทางก่อนถึงห้างมันดันเป็นทางด่วนพวกเขาทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะข้ามไปให้ได้ เพื่อพิสูจน์ความกล้าของตัวเองซึ่งตอนแรกพวกเขาโชคดีที่รถติดอยู่พอดี พวกเขาจึงเดินบนไฮเวย์ได้แบบชิลๆแต่พอมาถึงเกาะกลางถนนก็มีข้อความโทรศัพท์เด้งขึ้นมาและพวกเขาก็คุยโม้กันโดยไม่ได้มองรถที่อยู่บนถนน พอเงยหน้ามามองอีกทีกลับพบว่ารถไม่ได้ติดเหมือนตอนแรกที่เขาข้ามมาตอนนี้รถทุกคันวิ่งเร็วมากจึงทำให้พวกเขาตกใจและอยู่ดีๆด้วยความกลัวสุดขีดแม็กและลูคัสก็ตัดสินใจวิ่งข้ามถนนแบบไม่คิดชีวิต และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จ จึงตะโกนเรียกให้ทอรีบข้ามมา ทอกลับปอดแหกแต่ลูคัสกับแม็กก็บอกให้มาเลยไม่ต้องกลัว ทอจึงตัดสินใจวิ่งหน้าตั้งแต่พอวิ่งถึงกลางถนนเขากลับทำขวดเบียร์ที่แอบขโมยมาอีกขวดร่วงลงที่พื้นทอรีบกลับหันหลังตามไปเก็บจึงทำให้รถชนกันจนคนกระเด็นออกมาจากรถพวกเขาอ้วกพุ่งด้วยความกลัวแต่จริงๆแล้วคนที่กระเด็นลอยออกมาจากรถนั้น เป็นตุ๊กตายาง CPR สาวหุ่นบึ้มที่หนุ่มเนิร์ดซื้อไปนั่นเอง ในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็เดินมาถึงที่ห้าง พวกเขารีบวิ่งไปที่ร้านขายโดรนทันทีแม็กกำเงินเดินเข้ามาในร้าน แต่พวกเขาก็ต้องผิดหวังเพราะคนขายบอกว่าโดรนตัวสุดท้ายเพิ่งถูกซื้อไป ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮันนากับลิลลี่นั่นเองที่ชิงตัดหน้าซื้อไปก่อนพวกเขาและพวกเธอก็ทิ้งข้อความไว้ให้กับแม็กอีกด้วย ภาพตัดมาที่ลานจอดรถ ซึ่งมีฮันนากับลิลลี่รออยู่ซึ่งพวกเธอก็ถามหายาแต่แม็กก็ตอบกลับไปว่าเขาให้ตำรวจไปแล้วจู่ๆแม็กก็รู้สึกผิด จึงบอกกับพวกเธอไปว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนไปซื้อยาให้เธอเองเรื่องทุกอย่างจะได้จบๆสักทีตอนนี้แม็กคิดว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วและเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียจึงได้พูดออกไปแบบนั้นซึ่งที่ที่พวกเขาจะไปคือบ้านแฟนเก่าของฮันนาฮันนาจึงขับรถมาส่งแก๊งเด็กดีที่ไหนที่บ้านของแฟนเก่าของเธอหลังจากนั้นพอมาถึงพวกเด็กดีที่ไหนก็เข้ามาในบ้านของแก๊งขี้ยาเพื่อหวังว่าจะมาซื้อ และรีบไปจากที่นี่ซะแฟนเก่าของฮันนาเขาคนนี้ชื่อเบนก็เดินเข้ามาหาและแม็กซ์ก็เริ่มเจรจากับเบนแต่เหมือนว่าเบนจะไม่อยากขายให้เด็กแม็กเลยหยิบปืนเพนบอลที่อยู่ในกระเป๋าออกมาขู่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้ยากลับออกไปแล้วแล้วก็เขาจะถล่มที่นี่ให้พังไปเลยจนเบนยอมยื่นยาให้แต่แม็กดันทำปืนลั่นยิงไปที่หัวของเบนจากนั้นแก๊งเด็กดีที่ไหน ก็บรรเลงเปิดศึกถล่มบ้านหนุ่มขี้ยาพวกนี้ซะเละเทะไปหมด หลังจากที่พวกเขาได้ยาออกมาแล้ว ก็รีบวิ่งหนีมาขึ้นรถที่ฮันนาจอดรอพวกเขาอยู่ ทั้งฮันนาและก็แม็กพวกเขาก็แลกของกัน แต่หลังจากที่ฮันนากลับไปแล้ว พ่อของแม็กก็โทรมาบอกว่า เขากำลังจะถึงบ้านในอีก 15 นาที ซึ่งแม็กรู้ว่าถึงเขาจะรีบไปในตอนนี้ ก็คงถึงไม่ทันพ่อของเขาแน่ๆ เขาจึงคิดหาวิธี ว่าถึงตัวจะไปไม่ทัน แต่โดรนต้องไปถึงให้ทันก่อนที่พ่อจะมาถึง ทันใดนั้นเอง แม็กก็เปิดกล่องโดรนที่ฮันนาให้มา และรีบบังคับโดรนขึ้นบินมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขา และเขาก็ทำสำเร็จ แต่ที่บ้านประตูและหน้าต่างปิดหมดทำให้เขาต้องบังคับโดรนให้บินลงไปที่ปล่องไฟ จึงทำให้ขี้เถ้าเลอะบังเต็มกล้องไปหมด แม็กบอกกับทุกคนว่า ถึงจะมองไม่ค่อยชัด แต่นี่มันบ้านของเขา จะให้หลับตาบังคับก็ยังทำได้ ถึงเขาจะสามารถบังคับโดรนไปวางที่เดิมได้สำเร็จ แต่มันก็ทำลายข้าวของที่อยู่ในบ้านจนเละเทะเช่นเดียวกัน พอพ่อของแม็กกลับมาถึง เห็นบ้านเละเทะตามสภาพอย่างที่เห็น จึงทำให้เขาโกรธมาก เลยรีบโทรมาต่อว่าแม็กทันที และสั่งกักบริเวณแม็กแบบไม่มีกำหนดกันเลยทีเดียว เขานอยมาก เพราะถ้าถูกกักบริเวณ เขาก็จะไม่ได้ไปปาร์ตี้จูบตามที่เขาต้องการ แม็กก็เลยพานต่อว่าทอถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ฝั่งทอเองก็บอกกับแม็กกลับไป ว่าที่นายทำทั้งหมดก็เพราะแค่อยากจูบกับนายไม่ใช่หรอ เขาทั้งสองด่ากันไปมา จนสุดท้ายพวกเขาก็เปิดศึก Ten Fight Ten กัน จนลูคัสต้องรีบเข้ามาห้าม ลูคัสก็ตะโกนต่อว่าเพื่อนของเขาเสียงดัง เขาบอกกับทอว่านายจะมาเที่ยวด่าผู้หญิงว่าล่านแบบนี้ไม่ได้นะ และเขายังหันไปพูดกับแม็กต่ออีก ว่าแม็กลากทุกคนมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยทำให้พวกเขาต้องโดดเรียน และแถมยังวิ่งหาซื้อยา ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ควรต้องมาทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรก แม็กร้องไห้และตอบกลับไป ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะฮอร์โมนมันพุ่งพล่านในตัวเขา จนทำให้เขาทำเรื่องบ้าๆพวกนี้ และยังบอกกับทุกคนอีกว่านายไม่เข้าใจหรอก ว่าการที่ต้องสไลด์หนอนกับต้นไม้ทุกครั้งมันเป็นยังไง เขาทั้ง3คนร้องไห้เสียใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พวกเขาต่างแยกย้ายกันเดินกลับบ้านไป ภาพตัดไปที่บ้านของแม็ก เขาโดนพ่อดุเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และถูกกักบริเวณไม่ให้ออกไปไหน แม็กบอกกับพ่อของเขาว่าเขาทำเรื่องนี้เองคนเดียวทั้งหมด ลูคัสกับทอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ตกดึก ลูคัสแอบมาหาแม็กที่บ้าน เพื่อมาพาเขาไปปาร์ตี้ที่บ้านของซอเลน แต่แม็กยังโกรธทออยู่ ลูคัสเลยแกล้งบอกไปว่าทอไม่ได้ไปร่วมงานนี้ด้วย ตัดภาพไปที่บ้านของซอเลน ลูคัสก็หลอกให้ทอมาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน ลูคัสบอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่าฉันขอเป็นกาวใจให้พวกนายทั้งสอง และพวกเขาทั้งสามคนก็รีบเดินเข้าไปที่งานปาร์ตี้ พอมาถึงทุกคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่ ซึ่งแม็กก็ได้คุยกับบิสลี่ ซึ่งก็ไปได้สวย และทางฝั่งของทอ ทอก็ได้เดินไปหาอติคัตเพื่อที่จะลบคำสบประมาท และบอกกับอติคัตว่าวันนี้เขาจะดวดเบียร์4จิบ เพื่อทำลายสถิติที่ซอเลนเคยทำไว้ และสุดท้ายทอก็ทำสำเร็จ ซอเลนและแก๊งสกูตเตอร์ ก็ยอมซูฮกให้กับทอ กับสถิติใหม่ในการดวดเบียร์ครั้งนี้ หลังจากนั้นปาร์ตี้จูบก็เริ่มขึ้น เกมของปาร์ตี้จูบกำหนดไว้ว่า ถ้าขวดหมุนไปทางใคร คนนั้นต้องโดนจูบ คู่แรกผ่านไป ลูคัสไม่ชอบ เพราะดูแล้วจะอ้วกเลยขอขึ้นตัวไปเล่น VR ข้างบน หลังจากนั้นบิสลี่เป็นคนหมุนขวดคนถัดไป แต่ขวดดันหมุนหันไปที่ทอ ทุกคนนิ่งกันหมด และหันไปมองที่ทอ ซึ่งทอไม่ยอมจูบกับบิสลี่ เพราะว่าบิสลี่เป็นคนที่เพื่อนของเขาชอบ ทอจึงตัดสินใจที่จะเลิกเล่นเกม และลุกเดินขึ้นไปข้างบน แม็กบอกให้ทุกคนหยุดล้อทอได้แล้ว และเขาก็รีบลุกเดินไปหาทอทันที พร้อมกับขอบคุณ และขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมด ทอจึงบอกกับแม็กว่า สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด ไม่ใช่ตัวเขาเลยสักนิด เขายังบอกกับแม็กอีกว่านายต้องอยู่ที่นี่ และต้องจูบบิสลี่ตามที่นายตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก เด็กดีที่ไหนไม่จำเป็นต้องลุยกันทุกเรื่อง ไม่มีอีกแล้ว และทอก็เดินจากไป แม็กจึงรีบตัดสินใจ เดินเข้าไปขอบิสลี่จูบทันที ซึ่งเธอก็ตอบตกลง เขาทั้งสองก็ได้จูบกัน และนี่ก็เป็นจูบแรกของพวกเขาทั้งสองคน ฟินจุงเบย หลังจากที่พวกเขาแยกย้าย ตอนนี้ลูคัสก็ได้เป็นสภานักเรียน ทอได้เป็นนักร้อง ส่วนแม็กก็ได้คบกับบิสลี่ตามที่เขาต้องการ แต่สุดท้ายเขาและเธอก็ต้องเลิกกัน แม็กก็มาคบกับเทเลอร์เพื่อนสนิทของบิสลี่แทน แต่ก็เหมือนเดิม เขาทั้งคู่ก็ต้องเลิกกันอีก ภาพสุดท้ายตัดมาที่งานคอนเสิร์ตในวันปัจฉิม ซึ่งทอเป็นนักร้องนำ ทุกคนได้นั่งฟังเพลงที่เขาร้องพร้อมๆกัน บอกเลยว่าเพราะมากๆ หลังจากร้องเพลงเสร็จ ทุกคนก็ออกมาปาร์ตี้ต่อข้างนอก แม็กเดินมาหาทอ ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนแฟนใหม่อีกแล้ว แม็กคบกับสาวเอเชียคนสวย เธอคนนี้ชื่อว่าสเกลและลูคัสก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วย แม็กบอกกับเพื่อนรักของเขาทั้งสองคน ว่ามีแฟนลำบากหน่อยนะ ภาระมันหนัก หลังจากนั้นพวกเขาก็คุยกันไปเรื่อยๆ สเกลก็ตะโกนเรียกแม็กเพื่อที่จะชวนกลับบ้าน แม็กจึงบอกกับทุกคน ว่าต้องแยกย้ายกันแล้วนะ พวกเขาทั้งสามรักกันมาก จึงเดินเข้ามากอดกัน แม็กบอกกับทุกคนว่า ช่วงที่ไม่ได้เจอกันคิดถึงพวกนายทุกคนมาก เขาบอกให้ทุกคนมาสัญญากัน ว่าถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่งานสำคัญของพวกเราต้องมาให้ครบยกแก๊ง และทุกคนก็พร้อมใจกันพูดว่า เด็กดีที่ไหนไม่ทิ้งกัน และเรื่องราวของหนังก็จบลงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ทำให้เรานึกถึงเพื่อนในวัยเด็กที่เคยทำอะไรบ้าๆบอๆมาด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเพื่อนแถวบ้าน หรือเพื่อนร่วมชั้นเรียน ถึงแม้ปัจจุบันจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือไม่ได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน แต่ในบางครั้งเราก็ยังคงนึกถึงกัน ซึ่งเรื่องราวต่างๆในวัยเด็กก็จะสอนให้เราเติบโต เป็นตัวของเราเอง รวมถึงยังเข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อน มิตรภาพและความสัมพันธ์ดีๆ ที่เพื่อนมีให้ต่อกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Good Boy เด็กดีซะที่ไหน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ